เราอยู่กับคุณเกลนะคะ แล้วก็อาจารย์รัชพลสดาวัฒน์นะคะศัลยแพทย์เฉพาะทางเนาะก็เดี๋ยววันนี้คุณเกลคือเดิมมีปัญหาเสริมจมูกซิลิโคนมาแก้ด้วยกระดูกซี่โครงกับอาจารย์รัชพลหลังจากทำไป2
ใช่
อาทิตย์แล้วนะคะ บอกความรู้สึกหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างแล้วผลลัพธ์ที่ได้พึงพอใจไหมคะ
ซึ่งพอทำเสร็จแล้วเนี่ยครั้งแรกก็กังวลนะคะว่ากลัวเจ็บเพราะว่าต้องใช้ซี่โครงตัวเองนะคะเกลก็บอกว่ามี reference มาให้คุณหมอดูนะคะ ตอนนั้นแบบว่าก็อยากจะได้แบบว่าประมาณ slope แล้วปลายพุ่งหน่อยอะค่ะซึ่งคุณหมอเขาก็บอกพอดูภาพแล้วคุณหมอก็แบบมีจินตนาการล้ำลึกมากเลยนะคะลึกซึ้งมากเลยสามารถที่จะวิเคราะห์หน้าเราให้แบบว่า match นะคะกับจมูกได้แล้วก็ทำได้ตามที่เราอะแบบเป็นจมูกในฝันที่เราตั้งใจไว้เลยนะคะก็มีความประทับใจซาบซึ้งมากแล้วก็ทีมงานที่นี่ก็แบบว่าน่ารัก มีความแบบดูแลเอาใจใส่ไม่ทิ้งกันประดุจดังแบบญาติมิตรเลยอะค่ะค่ะก็ประทับใจมากเลยค่ะกับคลินิก TNC ค่ะ
อันนี้เขาเรียกจมูกตุรกี
อ๋อ
นะฮะคุณเกลเดิมทีเดียวเนี่ยหน้าก็เป็นคนไทยใส่ซิลิโคนเข้าไปแล้วก็ยังคงมีจมูกสั้นซิลิโคนพอผ่านไป31 ปีก็ยังเห็นสันโผล่ขึ้นมาแล้วก็ตึงขึ้นเรื่อยๆแล้วมีความเบี้ยวของซิลิโคนเกิดขึ้นจมูกที่สั้นเนี่ยก็เพเยอทำให้เห็นรูจมูกนะครับรูจมูกก็เปิดขึ้นมาแล้วรูจมูกที่เปิดขึ้นมาเนี่ยก็ไม่เท่ากันนะครับรูจมูกที่มันเงยหน้าขึ้นนิดนึงฮะไม่เท่ากันก็ต้องมีการปรับเพราะว่าซิลิโคนมันเอียงครับแต่ว่าถ้าเกิดการทำ open โดยใช้ซี่โครงเนี่ยหรือว่าโดยใช้ เนื้อเยื่อของตัวเองเราจะมีการเปิดเข้าไปจัดการกับทุกส่วนได้อย่างชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างคาดเดาได้นะครับนะฮะนี่คือก่อนทำนะครับอันนี้ก็คือพยายามปรับปรุงตัวเองมาแล้วใส่ซิลิโคนซึ่งก่อนหน้าที่จะใส่ซิลิโคนนี้ก็อย่างที่บอกว่าตัวเองรู้สึกตัวเองหน้าโบราณใช่ไหมฮะ
คือว่ามี pain point โดนบูลลี่ค่ะคือตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มีคนบูลลี่ว่าหน้าเหมือนลิงอะไรเงี้ยแต่เราอ่ะด้วยความที่เราแบบว่าเป็นคนที่ตีความเข้าข้างตัวเองเราก็คิดว่าอ๋อหน้าลิงจักแต่ว่าน่ารักจริงอะไรเงี้ยก็เลยปล่อยผ่านแต่ว่าพอโตขึ้นมาเริ่มมีคนทักมากๆเราก็เริ่มขาดความเสีย
ครับ ครับ จุดที่
self ค่ะ
สำคัญที่สุดก็คือสันจมูกกับปลายจมูกนะสันจมูกเดิมของเขาเนี่ยมันมี เงาอยู่นะฮะปัจจุบันเงานี่หายไปแล้วนะครับนี่เพิ่งแค่2 อาทิตย์ยังมีความเพิ่งถอดเฝือกออกแล้วก็เพิ่งมาตัดไหมวันนี้แม้กระทั่งช้ำอยู่คุณเกลรู้สึกไหมว่ามันดีขึ้นเยอะ
รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะนะคะแล้วก็รู้สึกหน้าหวานละมุนมีความเป็น
ครับ
feminine เป็นผู้หญิงมากขึ้นนะคะ
ครับ
มีความหน้าทันสมัยมากขึ้นไม่เหมือนมนุษย์โคมันยองอย่างที่เขาล้อกัน
ครับครับ
ค่ะ
เทียบกับ รูปนี้แล้วลองหันข้างมาสิครับหันมาข้างนี้ครับหันมาข้างนี้นะครับแล้วก็เทียบกับรูปนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าจมูกของเขาอะ ตรงนี้จะนาบตรงมาแล้วก็จะมีมุมหักขึ้นไปมีจุดแหลมที่สุดอยู่ที่ตรงนี้หันกลับไปอีกครับจุดแหลมที่สุดอยู่ที่ตรงนี้แล้วก็เป็นลูกขึ้นไปนะฮะแล้วก็ ไปจบที่ตรงนี้แล้วก็เป็นสันตรงขึ้นไปนะฮะแล้วก็ ลากตรงขึ้นไปกับหน้าผากนะครับก็ เป็นจะเรียกว่าสายฝอสายตุรกีหรือสายอะไรก็ตามนะครับก็จริงๆแล้วจมูกทุกคนเนี่ย ก็ทำแบบนี้ได้ถ้าเกิดหน้าผากสูงก็จะสวยที่สุดอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ภายใน1
ได้
เดือนหลังจากทำไปรอยช้ำรอยอะไรก็จะหายหมดตอนนี้มันเพิ่งมาถอดเฝือกเพิ่งมาตัดไหมเสร็จเมื่อกี้นี้เองใช่ไหมครับเราใช้ซี่โครง
เพิ่ง14 วัน ใช่ค่ะ
จากกระดูกอ่อนทางด้านซี่โครงทางด้านขวานะครับแล้วก็แผลเป็นก็น้อยนะครับน้อยมากนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แผลเป็นแทบจะไม่เห็นเลยค่ะ
ครับเจ็บก็ไม
ก็ไม่เจ็บ่มาก
เจ็บมากนะครับนะก็ปัจจุบันเราพยายามจะใช้ซี่โครงใช้ซิลิโคนให้น้อยที่สุดการใช้กระดูกหูมาทำเนี่ยมันจะไม่พอที่จะสร้างกระดูกใหม่นะครับกระดูกหูของคนไทยนิ่มแล้วก็หนานะครับแล้วก็ใช้กระดูก septum เอามาจมูกก็มีการล้มได้เพราะ septum ของคนไทยหรือผนังกั้นจมูกมันสั้นมันไม่สามารถจะยืดได้การใช้กระดูกซี่โครงถือเป็นมาตรฐานปัจจุบันนี้ผมมีความเชี่ยวชาญเพราะว่าทำกระดูกซี่โครงมาเยอะจะใช้เทคนิคอะไรก็ใช้ได้นะฮะทำซิลิโคนก็ทำได้แต่มักจะเป็นในรายที่เพิ่งทำครั้งแรกๆใหม่ๆถ้าทำซิลิโคนแล้วมีปัญหาสักครั้งนึงผมจะขอแนะนำให้เปลี่ยนเป็นกระดูกของตัวเองมาทำตลอดทั้งจมูกแบบคุณเกลนะครับ